สวัสดีครับ ผ่านไปอีกหนึ่ง quarter ที่ต้องบอกว่าชอกช้ำระกำทรวงอีกแล้วนะสำหรับนักลงทุนนะครับ ก็เป็น quarter ที่เลวร้ายที่สุดในรอบ สิบเอ็ด ปีเลยของนักลงทุนนะ คลิปนี้พี่ศรีมีข่าวมี indicator ที่บอกว่าจุด bottom ของขาลงครั้งนี้ของ Bitcoin เนี่ยราคาอยู่ที่เท่าไหร่แล้วก็ที่สำคัญ พี่ศรีไปแอบเห็นข้อมูลมาว่ามีนักลงทุน Bitcoin รายใหญ่ แอบซื้อ Bitcoin อย่างหนักหน่วงอยู่ จะเป็นยังไงบ้างมาติดตามดูกันครับ คลิปนี้สนับสนุนโดย Miracoin Academy Miracoin Academy ก่อตั้งโดยดรสุพนัทในปี สองพันสิบแปด โดยดรสุพนัทเนี่ยมีความตั้งใจที่จะเปิดคอร์สสอนออนไลน์ให้แก่ผู้ที่สนใจฟรีนะครับจำนวนถึง หมื่น ราย โดยในปลายปีนี้นะครับจะมีทีมงานโค้ชและก็นักเทรดมืออาชีพที่จะมาแชร์ประสบการณ์และก็เทคนิคต่างๆ โดยมุ่งเน้นที่จะเพิ่มประสบการณ์ให้แก่นักลงทุน โดยที่ดรสุพนัทเนี่ยได้เล็งเห็นว่านักลงทุนในตลาดคริปโตที่มีผู้เล่นเป็นจำนวนมากเนี่ยยังขาดทักษะแล้วก็ประสบการณ์ จึงมีความตั้งใจที่จะก่อตั้งสถาบันนี้ขึ้น เพื่อเป็นสถานที่ที่นักลงทุนจะสามารถเข้ามาศึกษาเพิ่มเติมความรู้โดยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายใดๆ โดยมีจุดมุ่งหมายนะครับที่จะทำให้นักลงทุนรายย่อยเข้ามาในตลาดคริปโต แล้วก็สามารถทำกำไรจากการลงทุนได้จริง ถ้าเพื่อนๆสนใจที่จะเข้าไปลงทะเบียนเรียนกับ Miracoin Academy สามารถ add ไลน์เข้าไปได้เลยนะครับ มาดูราคาของวันนี้ก่อนนะครับ Bitcoin หนึ่งหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด ดอลลาร์ ethereum หนึ่งพันกับห้าสิบสองจุดหกสอง ดอลลาร์ บี เอ็น บี สองร้อยสิบเจ็ดจุดหนึ่งหนึ่งหก ดอลลาร์ ก็วันนี้มีเขียวเยอะนะ แต่เราก็จะเห็นว่าเป็นเขียวแบบจุ๊บจิ๊บนะ ก็หลังจากที่ร่วงลงไป หมื่นเจ็ด หมื่นแปด แล้วก็ rebound ขึ้นมานะ มาทำทรง sideway แกล้งตายอยู่แถวนี้ volume ก็หายหมดนะ ราคาก็ไม่ไปไหนเลยนะครับผมเล็งว่าจะเข้าแต่ตั้งแต่ช่วงสุดสัปดาห์นี้กะว่าเออราคาน่าจะมีจุ่มลงไปหน่อยก็ไม่ลงให้เข้านะ อืม ตอนนี้มา sideway อยู่โซนประมาณสัก หมื่นเก้าพัน ถึง สองหมื่น ราคาก็มีกรอบให้เทรดสั้นๆแค่นั้นเอง โซนประมาณสัก หนึ่งหมื่นแปดพัน ดอลลาร์ถึง สองหมื่น ต้นๆ ตลาดก็เงียบไปทุกวันทุกวันนะ ช่วงนี้ก็มีแต่ข่าว FUD ข่าวแย่ออกมานะ ไม่ว่าใครจะโดน liquidate คนนั้นจะไม่ไหว คนนี้จะไม่ไหวนะ มีข่าว FUD ออกมาไม่เว้นแต่ละวันเลย ก็ยังประเมินกันไม่ได้นะครับว่าหลุมเนี่ยอยู่ตรงไหนนะเออผมก็ซื้อไปหลายหลุมแล้วนะเออแต่หลุมแล้วมีหลุมกว่านะ ถูกแล้วมีถูกกว่าก็ไม่เป็นไรนะ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทยอยสะสมของไป มาดูประเด็นที่น่าสนใจนะครับ หลังจากที่เราผ่าน quarter ที่สองมานะ วันที่ สามสิบ มิถุนา ปรากฏว่า quarter ที่สองนี่เป็น quarter ที่เลวร้ายที่สุดนะอืมชอกช้ำระกำจิตมาก ปิด quarter ที่หนึ่ง ตอนนั้นเราว่าแย่แล้วใช่ไหม บิตคอยน์เนี่ยลงมาจาก หกหมื่นเก้าพัน ลงมาที่โซน สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์ ปิด quarter ที่หนึ่งไปก็เจ็บแล้วนะ quarter ที่สอง หลุด สองหมื่น ดอลลาร์ไปอีกนะ ตอนนี้ก็กลมๆอยู่สักประมาณ หนึ่งหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ ก็เป็น quarter ที่ Bitcoin สูญเสียมูลค่าไปถึง ห้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ เกินครึ่งอีกนะ ต้องย้อนกลับไปที่เคยหนักขนาดนี้ ต้องย้อนกลับไปถึงปี สองพันสิบเอ็ด เลย ตอนนั้นเนี่ย Bitcoin ราคาอยู่ที่ สิบห้าจุดสี่ ดอลลาร์นะร่วงลงไปเหลือ ห้า ดอลลาร์ เท่ากับมีการสูญเสียมูลค่าไปถึง หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อันนั้นเรียกว่าเละตุ้มเป๊ะนะครับ หกสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ตอนนี้เนี่ยที่เราเจอใน quarter ที่สองนี้ ห้าสิบหกจุดสองเปอร์เซ็นต์ สิบเอ็ด ปีผ่านไปเราโดนกันอีกแล้วนะ อีกช่วงหนึ่งสำหรับตลาดหมีของ Bitcoin ในช่วงปี สองพันสิบสี่ จากวิกฤตการณ์ของ Mount Gox ที่ปิดตัวลงไป ตอนนั้นเนี่ย Bitcoin สูญเสียมูลค่าในหนึ่ง quarter ไปถึง สามสิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม ตอนนั้นเนี่ย สามสิบเก้าถึงสี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยก็หนักแล้วนะ แล้วก็ตลาดหมีในช่วงปี สองพันสิบแปด นะครับ ก็คล้ายๆกับช่วงนี้เลยนะ ตอนนั้นเนี่ยที่เฟดขึ้นดอกเบี้ยทำ คิว ที แล้วมาโดนจีนแบน Bitcoin ซ้ำในช่วงปลายปี สองพันสิบแปด เข้าไปอีก ตอนนั้นเนี่ย Bitcoin สูญเสียมูลค่าในหนึ่ง quarter สี่สิบเก้าจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ อืม quarter ที่สองของปี สองพันยี่สิบสอง ก็ตอนนี้เป็นอันดับสองนะ ก็ต้องเรียกว่าหนักๆกันทั้งนั้นเลย เวลาที่เขาลงทีหนึ่งเนี่ยก็เป็นปกตินะ ถ้าเราเห็นข้อมูลนี้ใช่ไหม หกสิบเปอร์เซ็นต์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นี่เป็นเรื่องธรรมดาของการที่ Bitcoin เนี่ยจะสูญเสียมูลค่าไปในช่วงที่เป็นตลาดหมี แต่ถามว่าเราเจ็บกันคนเดียวไหม นักลงทุน Bitcoin ไม่ใช่นะครับ นักลงทุนในตลาดหุ้นของสหรัฐอเมริกาเนี่ย ครึ่งปีแรก เอส แอนด์ พี ห้าร้อย เนี่ยสูญเสียมูลค่าไปถึง ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ อื้อหือ ถึงแม้ว่าจะเป็นตลาดหุ้นนะ แต่ก็มีการสูญเสียมูลค่าไปถึง ยี่สิบจุดหกเปอร์เซ็นต์ อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะครับ ต้องย้อนกลับไปถึง หกสิบ ปีเลยในช่วงปี หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบสอง ก็เรียกว่าหนักที่สุดในรอบ หกสิบ ปีเลยของตลาดหุ้นสหรัฐอเมริกานะ ตอนนี้ก็ต้องบอกว่าเละเทะกันหมดนะอืม ไม่ใช่เราเจ็บคนเดียวนะ ก็เจ็บกันหมดเลยนะครับ สำหรับนักลงทุนไม่ว่าจะเป็นตัวเล็กตัวใหญ่ตัวจิ๊บตัวจ้อยหนาวกันหมดเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เรียกว่าเข้าสู่ช่วงฤดูหนาวนะ ของตลาดการลงทุน มาดูข่าว FUD กันบ้าง KuCoin ก็ออกมาปฏิเสธนะ เรื่องที่จะมีการระงับการถอน ก็ข่าว FUD ที่ KuCoin เนี่ยจะระงับการถอนเงินออกมาเนี่ยออกมาในช่วงสุดสัปดาห์ที่ผ่านมานะ จาก Twitter ของคุณออตเตอร์รูนะ จริงๆ Twitter รายนี้เนี่ยก็มีออกมาเตือนนะในช่วงเซลเซียสนะ แล้วก็ปรากฏว่าพังจริงๆด้วยนะ ก็มีคนเข้าไปติดตามเยอะ ทีนี้ออกมาอีกในส่วนของ KuCoin เนี่ยกำลังจะทำการระงับการถอนเงิน คนก็ตกใจนะ เออ ผมมี Account KuCoin อยู่ มีเหรียญอยู่ข้างในนั้นนะ ไปไปซื้อเหรียญเล็กๆไว้ ก็ซื้อทิ้งไว้ บางตัวเนี่ยมันไม่คุ้มค่าโอนออกมาใช่ไหม แต่ตัวของ ยู เอส ดี ที ที่มีอยู่ข้างในเนี่ยก็ไม่รู้ว่า เออ เอาออกมาก่อนอ่ะ ก็กลัวนะอืม เอามาเก็บไว้ก่อน ยอมเสียค่าส่งนิดหน่อยไม่เป็นไร ก็ต้องดูต่อว่าถ้าทาง KuCoin เนี่ยออกมาปฏิเสธแบบนี้เนี่ยจะเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากนี้ก็ต้องระวังนะครับ อืม เราไม่รู้นะว่า เอ๊ะ มีคนแอบรู้ข้อมูลลับๆอะไรข้างในเข้ามาหรือเปล่า หรือว่ามันเป็นแค่ FUD ออกมานะ เพื่อโจมตีตลาดให้เกิดความ panic ซ้ำเข้าไปอีก ช่วงที่ผ่านมาเราก็เจอกับวิกฤตการณ์ liquidation ของนักลงทุนรายใหญ่ๆนะ เออ ไอ้พวกเราเนี่ย <laughs> liquidate กันอยู่แล้ว เป็นเรื่องปกติใช่ไหม เวลาที่ไปเปิดมาแล้วก็ margin หมดก็โดน liquidate ไป แต่ถ้านักลงทุนรายใหญ่ๆ โดน liquidate ไม่รู้ว่าสภาพตลาดจะเป็นยังไงบ้างนะ หลังจากนี้ ก็คิดว่าถ้าเกิดมันมีตัวหนึ่งไปมันอาจจะเป็น domino effect นะก็ล้มต่อๆกันตลาดก็อาจจะพังเละเทะลงไปได้นะนี่เราก็ต้องระวัง ข่าวต่อไป Ethereum Gas Fee เนี่ยก็ลดลงอย่างมากเลยนะ ตอนนี้ลงมาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์ ต่ำที่สุดนับตั้งแต่ปี สองพันยี่สิบ ก็ในช่วงปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ช่วงนั้นที่ DeFi ก็บูม ตลาด เอ็น เอฟ ที ก็บูมมากนะ ราคา Ethereum ก็ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไป ตอนนั้นเนี่ย Gas Fee ขึ้นไปสูงถึง สี่สิบ ดอลลาร์นะ เรียกว่าถ้าเกิดส่งทีหรือว่าไปทำ transaction ทีเนี่ย เสียเงินพันกว่าบาทต่อหนึ่งครั้ง ตอนนั้นคนก็ไม่สนใจใช่ไหมว่าจะ สี่สิบ หรือเท่าไหร่นะ มันได้กำไรมากกว่า ค่าใช้จ่ายในการทำ transaction นั้นๆเนี่ยก็อัดกันขึ้นไปนะ แล้วก็ในช่วงสิงหาปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ยที่ Ethereum ทำการ hard fork เพื่อปรับในส่วนของกลไกของการจ่ายค่า fee ตรงนี้นะ ราคาของ gas fee เนี่ยก็ขึ้นเอาขึ้นเอาขึ้นเอาไปสูงสุดถึง สี่สิบ ดอลลาร์ ก็ตอนนี้ร่วงลงมาถึง หนึ่งจุดห้าเจ็ด ดอลลาร์แล้วเนี่ยแสดงว่า network เนี่ยมันว่างนะ มีกิจกรรมในส่วนของ network เนี่ยน้อยลงทำให้ gas fee เนี่ยมันลงมาต่ำตรงนี้ก็อาจจะเป็นจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งสำหรับคนที่จะดู Market Bottom นะว่า เอ๊ะ เออ ถ้าเกิดตัว gas fee เนี่ยมันต่ำลงไปต่ำลงไปต่ำไปแล้วเริ่มมีกิจกรรมใน network เพิ่มเติมขึ้นมาแล้วตัว gas fee ตัวนี้เนี่ยมีการดีดกลับขึ้นมาอย่างมีนัยยะเนี่ยก็อาจจะเป็นข้อสังเกตอีกข้อหนึ่งได้เหมือนกัน ว่าตลาดเนี่ยเอ๊ะเริ่มมีการปรับตัวกลับขึ้นมาหรือยังตัวต่อไปตัวนี้น่าสนใจนะเพราะว่ามี indicator อยู่ตัวหนึ่งเนี่ยที่บอกจุด bottom หรือจุดต่ำสุดของ Bitcoin ในรอบขาลงนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันหกร้อย ดอลลาร์ต่อหนึ่ง Bitcoin เออไปดูซิว่า indicator ตัวนี้เนี่ยที่เรียกว่า เอ็ม วี อาร์ วี แซด ตัวนี้เนี่ยหน้าตาเป็นยังไง ข้อมูลจาก Glassnode นะครับ Bitcoin เอ็ม วี อาร์ วี แซด Score ตัวนี้เนี่ยเราจะเห็นว่าตัว indicator เนี่ยก็คือตัวเส้นสีส้มตัวนี้ เราก็จะเห็นว่าเวลาที่ตลาดขึ้นไปทำ top เนี่ยตัว indicator ตัวนี้เนี่ยพุ่งปี๊ดขึ้นไปเลย เออแล้วหลังจากนั้นเนี่ยถ้าเกิดตลาดโดนทุบลงมาเนี่ยตัว indicator ตัวนี้ก็จะค่อยๆ ปรับลดลงมาเรื่อยๆนะ เราก็จะเห็นว่าแนวโน้มของ indicator ที่เป็นฐานด้านล่างเนี่ยที่เป็นจุดต่ำสุดของ indicator เนี่ยมักจะเป็นจุดต่ำสุดของตลาดด้วย ซึ่งถ้าดูตรงนี้เนี่ยอีกนิดนึงก็จะเท่ากับช่วงที่ราคาเนี่ยมีการถล่มลงไปในช่วงโควิด ในช่วงปี สองพันสิบแปด ในช่วงปี สองพันสิบสี่ ต่อเนื่อง สองพันสิบห้า แล้วก็อีกรอบนึงเลยตลาดหมีนู่นก็ปี สองพันสิบเอ็ด นะเออช่วงนี้ indicator เนี่ยปรับลดลงมาอย่างน่าสนใจนะ ตรงนี้เขามีการเทียบให้เราดูว่าถ้าเกิดตัว indicator ตัวนี้เนี่ยลดลงไปอีกนิดนึง หมายความว่าราคาของ Bitcoin ถ้าลงไปในโซนสักประมาณ หมื่นหกพัน ดอลลาร์นะ ก็สอดคล้องกับที่ตัวผมเองเนี่ยประเมินในส่วนของ Fibonacci กับ Elliott Wave ไปด้วยนะว่าถ้าราคาลงไปในโซน หมื่นสี่พัน หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน เนี่ยเป็นโซนที่น่าสนใจแล้วที่จะเข้าไปซื้อนะ ตรงนี้ก็ใจชื้นขึ้นมานิดนึงเอออย่างน้อยที่เราประเมินไว้นะก็มีตัว indicator ตัวอื่นๆเนี่ยมาช่วยกาวนะ มาให้ตัวเองเนี่ยเติมกาวเข้าไปเพื่อดูจุดนี้ว่าเอออย่างน้อยเนี่ยน่าสนใจที่จะเก็บก็แบ่งเงินไว้นะครับตามที่เคยเล่าให้เพื่อนฟังไว้เนาะว่า manage เงินไว้แล้วนะค่อยๆซื้อเป็น ดี ซี เอ เฉลี่ยราคาตามจุดต่างๆที่เราคิดว่าเออตรงนี้เนี่ยน่าสนใจ manage เงินไว้ไม่ได้อัดตูมตูมตูมเข้าไปแบบ all in นะแบบเฮ้ย หมื่นสี่ หมื่นห้า หมื่นหก เอ้ยมีเพื่อนแล้ว all in อัดเข้าไปเลยเราไม่รู้นะครับว่าตลาดนี้ก็ชอบเล่นตลกกับนักลงทุนนะอืมถ้าเกิดถล่มลงไปหลักพันทำยังไงนั่งดูแบบเออเออนะเอ้ยฉันซื้อไป หมื่นหกพัน สมมุติว่าร่วงลงไปเหลือ แปดพัน ยังขาดทุนไปครึ่งนึงแล้วตรงนั้นไม่มีเงินแล้วอ่ะทำยังไงก็นั่งดูในทางกลับกันนะถ้าเราเออตรงเนี้ยเป็นจุดหนึ่งที่น่าสนใจก็ซื้อใช่ไหมแล้วก็ราคาเกิดไม่เป็นไปตามแผนจะ stop loss ก็ได้นะถ้าหลุดตรงนี้ไปแล้วค่อยมาดูใหม่หรือว่าคนที่ซื้อเป็น ดี ซี เอ บอกไม่ต้อง stop loss นะเพราะว่าอะไรครับลงทุนระยะยาวค่อยๆเก็บสะสมไปก็เฉลี่ยราคากันลงไปตามจุดไหนที่เป็นแพลนไว้ว่าเราจะซื้อที่ราคาเท่าไหร่ซื้อจำนวนเท่าไหร่เรามีงบประมาณในการซื้อในแต่ละช่วงราคาเท่าไหร่นั้นเป็นแผนที่ผมคิดว่าน่าจะดีกว่าการ all in ตุ้มๆแบบมีคนมาเชียร์พี่ศรีบอก หมื่นสี่พัน ใช่ไหม indicator ตัวนี้ เอ็ม วี อาร์ วี แซด indicator อะไรก็ไม่รู้นะเขาบอกว่า หมื่นห้าพัน หมื่นหกพัน ก็อัดเข้าไปเลยอืมอย่างนี้ไม่ work นะครับ เติมกาวกันไปหนึ่งชุดใหญ่นะหลายๆคนก็บอกว่าวันนี้พี่ศรีมีแต่เรื่องร้ายๆนะอืมพี่ศรีเกเรหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ก็เรื่องมันเป็นแบบนี้ก็มาเล่าให้ฟังนะก็มาดูกันร้ายๆยังไม่หมดนะครับ Bitcoin Miner Balance ก็คือจำนวนของ Bitcoin ที่เหล่านักขุดเนี่ยเขาถือไว้ข้อมูลจาก Glassnode เนี่ยก็ไปตามดูมาเป็น On-chain Data เรามาลองไล่เรียงกันดูซิตั้งแต่ Bitcoin ในช่วง top เลยนะประมาณสัก หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์ตอนนั้นเราก็จะสังเกตว่า Miner เขาไม่ขายกันนะเพราะเขาก็คิดเหมือนกันใช่ไหมว่าเออมันจะไปต่อมันจะไปต่อที่ หกหมื่นเก้าพัน เราก็จะเห็นว่าตัวแถบสีเขียวเนี่ยเป็นแถบสะสมนะของ Miner เขาก็สะสมขึ้นไปสะสมขึ้นไปเรื่อยๆจนมาพีคในจุดสะสมเนี่ยช่วงที่ Bitcoin ถูกทุบลงมาชุดแรกเลยที่ประมาณ สี่หมื่นห้าพัน ดอลลาร์นะตรงนี้แถบการสะสมเนี่ยเราจะเห็นว่าหายไปเลยนะครับแล้วก็กลับมาเป็นฝั่งสีแดงนะมีการทยอยขายเข้ามาในช่วงของ quarter ที่หนึ่งขายมานิดนึงแล้วก็มีการสะสมขึ้นไปอีกหลังจากที่ราคา Bitcoin เนี่ยมีการดีดกลับขึ้นไปในโซนสักประมาณ สี่หมื่นแปดพัน ดอลลาร์หลังจากที่ข่าวสถานการณ์การรบของรัสเซียกับยูเครนเนี่ยมีท่าทีอ่อนลงเนาะเออเก็บไปได้อีกแป๊บเดียวหลังจากนั้นเนี่ย Bitcoin ถูกทุบลงมาในโซน สามหมื่น ดอลลาร์เนี่ย เขาขายกันกระหน่ำเลยครับในช่วงนั้นเนี่ยเห็นไหมในส่วนของแถบสีแดงเนี่ยพุ่งปี๊ดลงมาเลยนะตอนนี้ใน Glassnode เนี่ยก็บอกว่ามีการขาย Bitcoin เนี่ยสูงถึง สามถึงสี่พัน Bitcoin ต่อเดือน อืม ตรงนี้น่าสนใจนะครับ เรามาลองเทียบซิ ไอ้ติ่งสีแดงๆข้างล่างเนี่ย มักจะมาช่วงไหน เออ มักจะมาในช่วงที่ตลาดเนี่ยลงหนักๆนะ อ่ะ ย้อนกลับมาตั้งแต่ในช่วงตรงนี้เห็นไหมครับว่าในช่วงของ Bitcoin ก่อนที่จะขึ้นไปทำ High ที่ หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์ ในช่วงต้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ราคามีการร่วงลงไปทุบลงไป miner ก็ขาย แล้วก็ช่วงเดือนพฤษภา มิถุนากรกฎาในช่วงที่ Bitcoin เนี่ยถูกทุบลงมารอบแรกนะ ก็ทุบลงมาจาก หกหมื่นสี่พัน ใช่ไหม miner ก็มันไม่รู้ว่าตกใจหรือเปล่านะ ขายกับเขาด้วย แล้วก็มีการสะสมราคาก็พุ่งขึ้นไป แล้วก็มีการทุบลงมาอีกก่อนที่จะขึ้นไปทำ all time high ในช่วงสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย มีการทุบลงมา miner ก็ขาย ช่วงนี้ถือว่าแถบแดงเนี่ยใหญ่มากเลยนะครับ เพราะว่า Bitcoin ไม่ฟื้นเลยนะ ตั้งแต่ลงมาจาก หกหมื่นเก้าพัน เนี่ยมี rebound เล็กๆนะ แล้วก็ถูกทุบลงไป นี่น่าสนใจนะครับว่าตรงนี้เนี่ยมันอาจจะเข้าใกล้ bottom แล้วของการลงรอบนี้ แต่ก็เป็นแค่ข้อมูลส่วนหนึ่งนะครับ ที่เอามาให้เพื่อนๆได้ดูกันเป็นข้อสังเกตหนึ่งว่า เอ๊ะ ถ้าเกิด miner เขาเริ่มปล่อยของเนี่ย แสดงว่าราคาเนี่ยมันน่าจะเข้าใกล้จุดต่ำสุดของตลาดแล้วหรือยังนะครับ หมดหรือยังพี่ศรีข่าวร้ายๆในวันนี้ก็หมดแล้วมาเติมกาวต่อในกระป๋องที่สองบ้างนะครับ ก็อย่างที่โจหัวไว้นะว่าเวลเจ้ามือนักลงทุนรายใหญ่ เขาสะสมบิตคอยน์กันอย่างหนักหน่วงในช่วงนี้นะครับ เรามาดูแนวโน้มก่อนนะ ข้อมูลจาก Glassnode เช่นเคยนะครับ เป็นข้อมูล On-chain Data ที่บอกว่ากระเป๋าของนักลงทุน Bitcoin ที่มีจำนวน Bitcoin มากกว่า หนึ่งพัน Bitcoin เป็นอาเซีย Bitcoin นะ มีตั้ง หนึ่งพัน Bitcoin ขึ้นไปอ่ะ โอ้โห อยากมีอย่างนี้บ้างจังเลย เออ ถ้าไม่ขายกินไปหมดนะ ป่านนี้ได้เป็นอาเซีย Bitcoin กับเขาบ้างแล้วเนี่ย อ่ะ มาดูกันในช่วงปี สองพันยี่สิบ นะ ช่วงก่อนเดือนมีนาปี สองพันยี่สิบ ก็มีการสะสม เห็นไหม เออ แถบเนี้ยก็พุ่งขึ้นไปนะ แล้วก็ลดลงไป หลังจากที่ไปเจอโควิดนะ ก็มีการปล่อยของออกมานะ ลดความเสี่ยง ไม่รู้บางคนเขาอาจจะกลัวบ้างนะ ปล่อยของออกมาในติ่งแดงๆ ติ่งเล็กติ่งนี้นะครับ หลังจากนั้นเราจะสังเกตว่ามีการสะสมขึ้นมาแบบรุนแรงมากนะ ยอดที่หนึ่ง ยอดที่สอง ยอดที่สาม เป็นช่วงของปี สองพันยี่สิบเอ็ด ซึ่งเป็นตลาดบูรันปี สองพันยี่สิบเอ็ด อืม แล้วก็เห็นไหมครับ มีการทุบลงมานะ เขาก็ปล่อยนะ เวลเจ้ามือนักลงทุนรายใหญ่ เขาไม่ได้ซื้อไปแล้วก็ไปกอดไว้เฉยๆ ถูกไหม ขึ้นไปมีกำไรในชุดแรกที่ราคาบิตคอยน์ขึ้นไป หกหมื่นสี่พัน ดอลลาร์เนี่ย เขาก็ปล่อยของนะ หลังจากนั้นราคาก็หัวทิ่มหัวตำลงมาเลยในช่วงเดือนกรกฎาคมปี สองพัน ยี่สิบเอ็ด อืม ช่วงนี้ก็มีการสะสมขึ้นไปอีกนะ เก็บสะสมขึ้นไปจนถึงก่อนสิ้นปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่ราคา Bitcoin ขึ้นไป หกหมื่นเก้าพัน ดอลลาร์เนี่ย เขาก็ทุบก่อนหน้านั้นนิดนึงเห็นไหม แล้วก็มีการเก็บขึ้นมาอีกชุดหนึ่ง แล้วก็ทุบลงไปอีก หลังจากนั้นเนี่ยก็ตลาดยับเยิน เราก็จะสังเกตว่าในชุดที่มีการปล่อยของในช่วงของ quarter ที่หนึ่งของปี สองพันยี่สิบสอง เนี่ย หลังจากนั้นตั้งแต่เดือนเมษา whale เจ้ามือนักลงทุนรายใหญ่ มีการเก็บของอีกแล้วนะครับ ทยอยเก็บของไปเรื่อยๆนะ เออ ถึงบางทีเนี่ยมันจะมีหลุมในหลุม แต่ผมเชื่อว่าถ้าเกิดเป็นการลงทุนในระยะยาว และเขามีการ manage เงินไว้อย่างดีนะ อืม ก็ทยอยเก็บสะสมไป เราจะเห็นว่าในช่วงที่ Bitcoin เนี่ยลงมาโซนประมาณ สองหมื่น ดอลลาร์เนี่ย แท่งสีเขียวที่มีการเก็บของเนี่ยพุ่งปี๊ดขึ้นไปอย่างมีนัยยะสำคัญที่วงกลมไว้ตรงนี้นะครับ และน่าสนใจนะว่าในส่วนของ หนึ่งแสนสี่หมื่น บิตคอยน์ที่ถูกถอนออกไปจาก Exchange ซื้อแล้วก็ส่งออกไป ซื้อแล้วก็ส่งออกไป ตอนนี้เนี่ยประมาณ หนึ่งแสนสี่หมื่น บิตคอยน์ต่อเดือน เอาออกไปจากตลาดนะ มีการสะสมไปเรื่อยๆ น่าสนใจนะครับว่าในระหว่างที่นักลงทุนรายย่อยอย่างเรานะกำลังกลัวอยู่ว่า เอ๊ะ จะลงไปเหลือศูนย์หรือเปล่า บิตคอยน์จะตายหรือยัง บิตคอยน์ตายแล้ว คนนั้นจะโดน liquidate คนนี้จะเจ๊ง เรากำลัง panic อยู่ ค่อยๆสร้างอารมณ์ความกลัวไปเรื่อยๆนะ นักลงทุนรายใหญ่เขาเก็บของอยู่ มาตามดูหน่อยสิว่า whale เจ้าไหนนะสะสม Bitcoin ก็ข้อมูลจาก bitinfocharts dot com นะครับ ก็จะมีเลข address นะที่เป็นการจัดอันดับนะใน address ต่างๆที่มี Bitcoin เก็บอยู่จำนวนมากๆ อันดับที่เราเห็นในพวกนี้ในส่วนมากก็จะเป็น Cold Wallet นะของ Exchange ใหญ่ๆนะเป็น Binance Bitfinex Binance Binance แล้วก็ โอ เค เอ็กซ์ นะ อันนี้ก็จะเป็นพวกกระเป๋า Cold Wallet ของพวก Exchange เขา แต่ก็จะมีนะครับที่ Exchange ที่มันไม่มีแท็กมาด้วยนะ ว่าตัว Wallet ตัวนี้เนี่ยเป็นของใครนะ ทีนี้เรามาดูกันสิว่า Whale อันดับสามนะ ตอนนี้มี Bitcoin หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยเก้าสิบ Bitcoin เขามีพฤติกรรมยังไงบ้างนะ กดเข้าไปดู มีชาร์จให้ดูด้วยนะครับ เจ้ามือรายนี้หรือนักลงทุนรายใหญ่รายนี้เนี่ยเขาเริ่มสะสมมาตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเก้า นะ เราก็จะเห็นว่าค่อยๆเก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆ เก็บไปเรื่อยๆนะ เอ่อ ตอนขึ้นไปทำไฮที่ หกหมื่นสี่พัน เนี่ย ก็มีนะครับ ก่อนหน้านั้นนิดนึงเนี่ย มีการเทขายทำกำไรออกมาบ้างนะ จำนวนหนึ่ง แล้วก็ซื้ออีก ซื้ออีก ซื้ออีก ตอนช่วงขึ้นไปทำไฮที่ หกหมื่นเก้าพัน ช่วงปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด เนี่ย ก็มีการเทขายออกมานิดนึงนะ แล้วก็เก็บต่อไปเรื่อยๆ เก็บต่อไปเรื่อยๆนะ อืม ตอนนี้มีถึง หนึ่งแสนสามหมื่นสองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้าจุดห้าสี่ บิตคอยน์ มาดูกันซิว่าแต่ละวันเนี่ยเขาอะไรยังไงบ้างนะ เราก็จะเห็นว่าหมอนี่เนี่ยเก็บไปเรื่อยเลยนะครับ วันที่สองมีเก็บเข้ามาเพิ่ม หนึ่งร้อยแปดสิบ บิตคอยน์ วันที่หนึ่งเก็บเข้ามาเพิ่ม หกร้อย บิตคอยน์ วันที่สามสิบ เก็บมาเพิ่มอีก แปด ดร้อยสิบห้า บิตคอยน์นะ เออ มีพักไปนิดนึงนะครับ วันที่ ยี่สิบแปด สามร้อยสามสิบหก บิตคอยน์ สองร้อยห้าสิบ บิตคอยน์ ห้าร้อยหกสิบห้า บิตคอยน์ เก็บไปเรื่อยเลยนะ ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับว่าเจ้ามือรายนี้เนี่ยยังคงเก็บ บิตคอยน์อย่างต่อเนื่องนะ จะมีออกไปบ้างนะนิดหน่อย ครั้งละ ห้าร้อย บิตคอยน์ ครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บิตคอยน์ ครั้งละ หนึ่งพันห้าร้อย บิตคอยน์ ที่มีการส่งออกไป ซึ่งเราไม่รู้นะครับว่าการส่งออกไปเนี่ยส่งไปขายหรือส่งไปให้ใคร ส่งไปเก็บไปที่ไหน ส่งไปทำอะไรเราไม่รู้ เรารู้แต่ว่าเขายังคงเก็บบิตคอยน์อย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการส่งออกไปเนี่ยจำนวนนิดหน่อยเท่านั้นเอง ตอนนี้ก็เป็นเวลอันดับสาม ตรงนี้ก็น่าสนใจนะ ผมมองว่าเขาอาจจะมองว่าการเก็บบิตคอยน์เนี่ยเป็นการลงทุนระยะยาวของเขาเนาะ ค่อยๆสะสมออกไปสะสมออกไป มีการขายทำกำไรออกมาบ้างนิดหน่อยนะ แต่ก็ยังคงสะสมอย่างต่อเนื่อง ตอนนี้หลายๆคนก็กังวลนะกับสถานการณ์ของเศรษฐกิจโลกนะครับ ซึ่งจะมีผลเอฟเฟกต์โดยตรงนะ ไม่ว่าจะเป็นตลาดหุ้น ตลาดคริปโต ก็ผมอยากให้มองว่าถ้าเกิด recession หรือว่าราคามันมีการ crash ลงไปจริงๆ ก็อยากให้เพื่อนๆติดตามสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะครับ เพราะว่าในวิกฤตมีโอกาสเสมอสำหรับคนที่พร้อมที่จะรับโอกาสนั้นนะครับ วันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่เข้ามาติดตาม อย่าลืมนะครับ ถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้พี่ศรีด้วยนะครับ วันนี้แค่นี้นะครับ สวัสดีครับ